สวัสดีค่ะ ลูกๆหลานที่น่าฮักของแม่วาสนาเมิดสุผู้สุคนค่ะ มื้อนี้แม่วาดตื่นขึ้นมาด้วยอารมณ์สดชื่นแจ่มใส ฟังเสียงนกค่ะ ลูกๆค่ะ น่ะมีทุกนกเลยในสวนแม่วาดนะคะ ถ้าเลี้ยวเข้าไปก็จะต้นพร้าวหลายๆนะคะ ลูกๆ คือเป็นบรรยากาศที่ร่มรื่นนะคะ วันนี้ที่แม่วาดตื่นเช้ามาแล้วเจออะไรลูกๆรู้ไหม ก็อยากให้ลูกๆเห็น และก็ ยินดีนำเสนอรับชมไปด้วยกันนะคะ มองเห็นไหมคะ หมอกค่ะ หมอกเต็มเลยค่ะลูกๆวันนี้ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่น่ารักมากๆเลยฝน คืนนี้ฝนก็ตกทั้งคืนนะคะ และก็ขณะนี้ดอกทองอุไรของแม่วาดก็บานอีกแล้วนะคะลูกๆ คือเป็นอะไรที่สวยมากนะคะ ภาคอีสานถ้าใกล้จะเกี่ยวข้าว นะคะ จะมีหมอก นะคะ จะมีหมอกที่ น่ารักมากเลยอ่ะเป็น <laughs> จริงๆแล้วนะคะคือหมอกนี่จะไปหาดูได้ทางภาคเหนือนะคะ ทางภาคเหนือโน่นเลย จากจังหวัดเลยขึ้นไปโน่น ภูทับเบิกหรืออะไรโน่นนะคะ จะมีหมอกให้ชมสวยงาม แต่วันนี้ที่บ้านแม่วาดก็มีหมอกให้ลูกๆชมกันนะคะ สวยงามมากๆเลย แม่วาดก็เลยคิดถึงคิดว่าเดี๋ยวถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอแล้วพาอัปโหลดโพสต์ลงให้ลูกๆดู พร้อมเช้าตรู่พร้อมดอกไม้งามๆ เสียงนกเสียงกาที่แสนจะ น่ารักนะคะ นกตัวเล็กๆมาอาศัยอยู่ ในบ้านแม่วาดเนี่ยนะคะ ลูกๆ โอเคค่ะ แม่วาดจะ พาลูกๆชม บ้านหลังนั้นก็ น้องสะใภ้กับหลานอยู่นะคะ อยู่ในบริเวณเดียวกันค่ะ ลูกๆค่ะ เป็นตึก บ้านทรง เขาเรียกทรงโมเดิร์น <laughs> น่ะ เห็นไหมคะ มองไกล คือตอนนี้เริ่มจะจางแล้วนะคะ เช้าตรู่มองไกลไม่ได้ ถ้าแม่วาดถ่ายวิดีโอ แม่วาดก็กลัวว่าอาจจะมองไม่ถนัดนะคะ จะมองไม่ชัด แม่วาดก็เลยเลือกที่จะมาถ่ายตอน6โมงกว่าแล้วนะคะ โอเค ชมบรรยากาศงามๆรอบบ้าน ฟังเสียงนก นะคะ ฟังเสียงนกเสียง กาไปเรื่อยๆเรื่อยๆโอเค แม่วาดขอปิดคลิป แล้วก็ฝากบรรยากาศงามๆ ตื่นขึ้นมาด้วยอารมณ์สดชื่นแจ่มใสนะคะ ลูกๆ อย่าคิดอะไรมากมาย ทำทุกวันให้ดีที่สุดนะคะ ทุกคน บ๊ายบายค่ะ